สำรวจหมู่บ้านชาวประมงร้างในจีน สวัสดีค่ะ MDMF.TV วันนี้จะพาทุกท่านมาฟังเรื่องราวทางฝั่งอารยธรรมจีนกันนะคะ เป็นอย่างไรบ้างไปลองฟังกันเลยค่ะ หากคุณเดินทางออกจากเซี่ยงไฮ้ไปทางตะวันออกเฉียงใต้ราว 40 ไมล์ จะพบกับเกาะเล็กๆที่มีชื่อว่าเชียงเชียน ซึ่งตั้งอยู่บนประเทศจีนตะวันออก ที่แห่งนี้ครั้งหนึ่งเคยเป็นที่ตั้งของหมู่บ้านโฮโชวาน หมู่บ้านชาวประมง ที่บัดนี้กลายมาเป็นสีเขียวชอุ่มจากบรรดาพืชนานาพันธุ์ที่เข้ายึดครองแทนที่อารยธรรมเดิม ในปี 1990 หมู่บ้านแห่งนี้มีชาวประมงอาศัยอยู่มากกว่า 2,000 ครอบครัว แต่แล้วในวันหนึ่งสถานการณ์ก็เริ่มเปลี่ยนไป เมื่อชาวประมงบนเกาะไม่อาจสู้กับประมงขนาดใหญ่ของเซี่ยงไฮ้ได้ ดังนั้นประชาชนบนเกาะเหล่านี้จึงค่อยๆย้ายเข้าไปอาศัยและทำงานอยู่บนจีนแผ่นดินใหญ่แทน เพื่อชีวิตที่ดีกว่า และเมื่อเวลาผ่านไป 10 ปี เกาะทั้งเกาะก็กลายเป็นสีเขียวผลจากการที่แทบไม่มีมนุษย์อาศัยอยู่เลย ในทุกวันนี้คนอาศัยอยู่บนเกาะแห่งนี้เพียงไม่กี่สิบคนเท่านั้น แต่แทนที่พวกเขาจะหาปลาเช่นบรรพบุรุษของพวกเขา พวกเขาเลือกที่จะใช้ประโยชน์จากธรรมชาติแทน ด้วยการเปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวและขายของเล็กๆน้อยๆ ให้แก่ผู้ที่มาเยี่ยมชม ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปในช่องของเรานะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้กับช่อง MDMF.TV ด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ